ผ่านพวนเจ็ดจานนะคะ spt ค่ะ ผ่านพวนเจ็ดจาน กับรถนิวฮอลแลนด์สี่เอ่อสี่จุดหกห้าค่ะหกสิบห้าแรงม้าจ้ะ ผ่านเจ็ดเนาะความลึกก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ผ่านเจ็ดค่ะ
ลึกกว่านี้อีกเขาไม่ให้เขาลึก
อ๋อแกตั้งไว้ใช่ไหม ตั้ง draft control เอาไว้
ลึกที่ท้องขาด อ่อน
อ๋อค่ะ เนี่ยรถเรานะคะระเอ่อมีระบบ draft control ค่ะ อันนี้ก็ลูกค้าตั้ง ตั้งระดับ draft control เอาไว้ค่ะต้องการความลึกประมาณนี้นะคะ บอกแล้วว่าคุณสมบัติพิเศษของเราค่ะ รถไถนิวฮอลแลนด์ค่ะ ทุกรุ่น มี draft control อ้อยกเว้น สองจุดห้าศูนย์ <laughs> เดี๋ยวจะว่าพี่อ้อยพูดไม่ตรงอีกแล้วค่ะ